บ้าน อ้นสราวุธ เปิดตัวลูกชายหลังขอวิวาห์ฟ้าแลบ อ้น สราวุธ ขำๆ ข่าวขอ ลาล่าอาสยามแต่งงาน ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ บอกเป็นเรื่องบันเทิง ไม่ได้คิดจะแต่งจริง แต่รู้สึกดี ลูลูกับลาล่าเป็นคนที่สนิทด้วย ได้คุยแล้วก็โอเคทั้งคู่ เพราะไม่มีอะไรจริงๆ ส่วนตัวถ้าตนไม่สนิทกับใครก็จะไม่เล่นด้วย ตอนนี้โสดสนิท ไม่ได้ปิดรับใคร มีคุยบ้าง ไม่มีปัญหาเรื่องอายุ ขอแค่รอความพร้อมมากกว่า เล่นกันไปเล่นกันมา จนหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องจริง หลังจากที่อ้นสราวุธมาศทอง โพสต์อินสตาแกรมขอสาวลาล่าอาสยาม ขวัญนภาเรืองศรีแต่งงาน ซึ่งเหมือนเป็นการแหย่กันเล่นมากกว่า แต่หลายคนคิดจริงจังไปซะแล้ว ด้านสาวลาล่าก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องขำๆ แต่ได้ก็ดี เพราะอ้นตรงสเปคตนทุกอย่าง ตั้งแต่เข้าวงการมาข่าวนี้เป็นข่าวที่ขำที่สุดใครที่เป็นแฟนลูลูกับพี่ลาล่าคงเข้าใจอยู่แล้ว แกเป็นคนน่ารักและสบายๆมาก ด้วยความที่เรื่องเงาเสน่หาเป็นเรื่องที่เครียดมาก แต่เวลาที่พี่ทั้งสองเขาอยู่กอง มันจะบันเทิง ร่าเริงมาก เป็นความน่ารัก ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้ว ทั้งอ้นสราวุธประกาศเปิดตัวบุตรชายวัยเจ็ดขวบเป็นครั้งแรก เจ้าตัวได้บอกว่าผมมีบุตรแล้วนะครับมาส่งข่าว เขากินขนม มีเศษขนมหล่นลงพื้น แม่เขาก้มเก็บ ผมขออนุญาตคุณแม่ให้วางเศษขนมนั้นกลับไปที่เดิม แล้วอธิบายให้เขารับผิดชอบต่อการกระทำของเขา อย่างสุภาพ เก็บเศษขนมนั้นแล้วหาที่ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ผมสอนให้เขาดูแลแม่ เพราะเขาเป็นเด็กผู้ชาย เขาตอบกลับมาอย่างเด็กน้อยว่า เซนยังเด็ก ยังดูแลแม่ไม่ได้ครับผมเลยบอกต่อว่าไม่จำเป็นครับเซนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพอทำให้กันได้ เพื่อเป็นการขอบคุณคนที่มีพระคุณกับเรานั้นสำคัญมาก น้ำสะอาดสักแก้ว คำขอบคุณ กอด หรือแม้แต่การบอกรัก ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่เซนพอจะทำให้แม่ได้ตามกำลังของเด็กเจ็ดขวบนั้น ถือเป็นของขวัญที่ไม่ควรมองข้าม และมันพิเศษมากสำหรับทุกคนเขามองผมอย่างจดจำ และคงได้ความคิดใหม่ๆว่าเด็กตัวเล็กๆอย่างเขาก็สามารถดูแลแม่ได้มากกว่าที่เขาคิด นี่แค่บางส่วนในคลาสการแสดงของเรา ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิด คลิปต่างๆที่คุณเห็นและเรื่องราวที่ผมแบ่งปันเล่าให้ฟังนี้อยู่ในคลาสการแสดงที่ผมจัดขึ้น วันนี้ทางทีมข่าวก็มีภาพมาฝากอีกด้วย